สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่โขสู่คนค่ะพบพอกับหนูเล็กคนบ้านนายังมาแรงค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้หนูเล็กคนบ้านนาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอ่าแนวกินแลงนำกันค่ะพี่น้องค่ะวัตถุดิบมื้อนี้เฮาก็ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดแนวกินง่ายๆนะคะนี่ค่ะมาเบิ่งนำกันเลยค่ะมื้อนี้นะคะนี่หนูเล็กมีปลาเค็มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะมีปลาเค็มนะคะอ่าหนูเล็กว่าสิอันอิหยังก็ล่ะนี่ปิ้งปลาเค็มค่ะพี่น้องปิ้งปลาอันปลาทูหอมแม่นหรอบ่แม่นปลาเค็มปลาทูหอมนะคะสู่ผู้ว่ากินแลงค่ะพี่น้องคะนี่เฮาก็ได้ใบกล้วยมานะคะกับอันปลาเค็มนะคะแล้วเฮาก็ใส่ใส่ไม้จิ้มฟันค่ะพี่น้องคัดไว้แหน่จักหน่อยนี่ใบกล้วยก็สิอันลงมาจากต้นวังหันล่ะพี่น้องคะสิสิแตกๆแหน่จักหน่อยเนาะคัดไว้ซะก่อนพอเพิ่นบ่ให้ปลาทูเพิ่นแล่นออกหนีปลาเฮาเนาะค่ะนี่มันมันมีสามตัวค่ะมีสามตัวแต่ว่าเฮาอั่นเฮาสิเฮ็ดสองตัวนะจ๊ะบัดนี้หนูเล็กล้างแล้วนะคะพี่น้องก็เลยเป็นแนวนี้เนาะจะทำสองตัวหาแนวกินแลงสู่อั่นผู้บ่าวกินก่อนค่ะอันช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปหาอยู่หากินนำทุ่งนำท่าปานใดค่ะอันน้ำก็ยังหลายอยู่อยู่ทุ่งก็ได้ฝนตกมาตื่มว่าหั้นเนาะไชก็บ่ได้พาพี่น้องไปใส่เฟืองก็ให้งัวก็บ่ทันได้นะคะพี่น้องคะนี่เราได้แล้วนะคะเราก็สิพาพี่น้องไปย่างนะคะเราสิเอาปลาทูปลาทูหอมไปย่างอั่นไฟนะคะย่างเตาถ่านมานำกันเลยจ้ะมื้อนี้พาพี่น้องหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแลงย่างเตาถ่านนี่ล่ะพี่น้องมันจั่งแซ่บนี่นะคะก็วางลงเลยนี่นะคะเราก็เอาปลาวางลงนะคะนี่เราก็จะปิ้งจนกว่าใบตองเพิ่นก็จะไหม้นะคะพี่น้องคะเพิ่นก็จะอบอวนอยู่ในหั้นนะคะนี่เป็นเป็นอย่างแรกนะคะที่หนูเล็กสิพาอั่นผู้บ่าวกินแลงมื้อนี้นะคะมื้อนี้สิเฮ็ดสองเมนูค่ะพี่น้องก็เอาเมนูง่ายๆของอั่นเฮานะคะก็คือนี่ล่ะค่ะย่างปลาทูเค็มห่อใบเอ่อย่างปลาทูหอมห่อใบตองนะคะแล้วก็จะพาพี่น้องกินตำค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็สิตำมันบักแตงสู่พี่น้องอั่นสู่ผู้บ่าวกินหรือสิกินตำบักถั่วผู้บ่าวสิกินหยังมื้อนี้มีสองอันนะคะมีบักถั่วกับบักแตงสิกินหยัง
ยังก็ได้
กินหยังก็ได้ สิตำบักแตงนะคะพี่น้องคะตำบักแตงมันจะมันเฮ็ดง่ายกว่ากันเนาะมันบ่ค่อยได้ใช้กำลังในการอั่นโขกปานใดก็สิพาอั่นผู้บ่าวกินข้าวกับตำบักแตงแล้วก็ปลาทูเค็มค่ะเราก็สิย่างไว้ซะก่อนพี่น้องมันก็สิหอมๆเดะย่างไว้แล้วก็อั่นกินใบตองเพิ่นก็สิออกใส่อั่นกับปลาทูนะคะมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่พี่น้องใบตองกำลังไหม้ เราก็จะย่างไฟอ่อนๆไปนะคะ นี่นี่นะคะเราจะค้างไฟไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเราก็จะรอเพิ่นสุกนะคะ แล้วเราก็จะตำบักแตงสู่พี่น้องกินนะคะ จังมากินข้าวแลงกับหนูเล็กกับผู้บ่าวเด้อจ้า มาจ้าพี่น้องหนูเล็กกับสิพาพี่น้องมาพลิกปลานะคะ นี่พลิกเฮาพลิกไปแล้วนะคะรอบหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะนี่กำลังสิกำลังสิได้นะคะรอรออีกครั้งหนึ่งนะคะเฮาก็สิในขณะที่รอหนูเล็กก็สิพาพี่น้องมาตำแตงจ้านี่ค่ะหนูเล็กเตรียมไว้แล้วนะคะ อีนั่งก่อนพาพี่น้องมาตำแตงนะคะเฮาก็จังจะได้กินปิ้ง ปิ้งปลาทูหอมนะคะ แล้วก็ตำแตงนะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะหมกแตงหนูเล็กก็เตรียมไว้แล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ เครื่องปรุงเฮาก็มีพร้อมแล้วนะคะ เพราะว่าเฮาอยู่ครัวนะจ๊ะพี่น้องคะนี่ที่เด็ดพี่น้อง นี่ มื้อนี้หนูเล็กสิใส่อีปูดองนำนะคะ ปูดองตัวนี้นะหนูเล็กกับผู้บ่าวพากันไปขุดหน้ากำนันค่ะมื้อนั้นนะคะ แป้งแค่นะคะพาเฮาไป ขุดนะคะ พี่น้องคะบัดนี้เฮาก็มาเบิ่งนำกันนะคะ ว่าเฮาจะใส่อีหยังแน่นะจ๊ะมาเลยจ้านี่นะคะอันตอนแรกใส่พริกก่อนเลยจ้า นี่ ตำๆก่อนนะจ๊ะ ใส่กระเทียมจักหน่อยแต่โดยปกติแล้วหนูเล็กก็บ่ค่อยใส่นะคะกระเทียมนะจ๊ะ วันนี้เฮามีพริกแห้งนะจ๊ะพี่น้องเราก็จะใส่พริก พริกแห้งนะคะ นี่ โขลกไปจักหน่อยนะจ๊ะ นี่เอาพอบุบๆนะจ๊ะ ทีนี้หนูเล็กก็จะใส่บักเขือเทศจ้า เราก็จะหั่นไปเลย กับข้าวง่ายๆนะคะวันนี้เรากินแบบ เรียบง่ายนะคะ หนูเล็กใส่สามหน่วยนะจ๊ะ ใส่สามลูก ใส่มะนาวลงไป ใส่บักนาว สี่เฟืองค่ะพี่น้องเอาไว้ซะกันเนาะ ใส่น้ำตาลจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องหนูเล็กมัก มักตำใส่น้ำตาลจักหน่อยจ้ะนี่ ขูลงโลด อิหยังคือขูติขูลงเลยนะคะ นี่แล้วก็ ผงนัวค่ะพี่น้อง จึ๊กจึ๊กจึ๊ก ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะจ๊ะตัวนี้แล้วแต่ผู้มักเด้อบ่ว่ากันเด้อจ้ะพี่น้อง นี่แล้วก็มีน้ำปลาร้านะคะ นี่ นี่ ใส่ทัพพีกว่าๆนะจ๊ะ ที่เด็ดของเฮาค่ะพี่น้อง จะใส่อีปูดองนะจ๊ะเฮาก็ แกะดองออกนะจ๊ะ เล็กก็สิใส่หลายแน่นะจ๊ะหนูเล็กมากนะคะ ใส่ไปเลยห้าตัวนะคะ นี่นะคะ เอาไปยั่วให้มันเข้ากันนะจ๊ะจักหน่อยนะจ๊ะ อืม นี่พี่น้อง แล้วนี่ค่ะ วัตถุดิบหลักของเราก็คือแตงนะจ๊ะพี่น้องคะ มื้อนี้ใส่ห้าหน่วยจ้ะ เอาลงไปเลย นี่ นี่ นี่ก็ลมหนาวมาแล้วนะจ๊ะพี่น้อง โตลมหนาวกับตำแตงกับ อิหยังก็ละปิ้งปลาทูหอมค่ะพี่น้องคะ เนาะไปเลยจ้ะ สีสันกำลังมา อืม บ่าวว่าหิวข้าวหนูเล็กเลยตำแตงซะหลายแนวนะจ๊ะพี่น้องคะ นี่ นี่นะคะ ขอซิมก่อนเด้อจ้า อืม บ่เผ็ดไหม ใส่บักพริกหน่อยโพด ใส่ส้มจักหน่อยนะจ๊ะ นี่ก็จะเอาแล้วนะคะ พอดีเสียบเลยจ้ะบาด อืม ว่าแต่บ่เผ็ดนะ เอาอีกก่อนจะค่ำก่อน นี่ นี่นะจ๊ะ อืม แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็สิตักใส่จานเลยจ้ะพี่น้องคะ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มามามาเบิ่งใกล้ๆนี่หนูสิตักสู่เบิ่งนะจ๊ะบัดนี้ ว่ามันเป็นตาแซ่บปานใดนะจ๊ะ นี่ ตำแตงของเฮาค่ะ ปลาเฮาก็จะสุกพอดีเด้ ตำแตงแล้วหนูเล็กก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งปลานะจ๊ะ นี่ ใส่บักแตงหน่อยหาหน่วยนะจ๊ะมื้อนี้ นี่ น่ากินบ่จ้ะ น่ากินมากๆเลยเด้หนูเล็กว่านี่ค่ะ น่ากินมากๆเลย <sighs> ตำแตงนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูเล็กกับสิพาพี่น้องไปจอบปลากันนะคะ พี่น้องคะว่าปลาพอกินแล้วบ่นอนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่า ดูท่าเหมือนจะสุกแล้วนะจ๊ะ ไปกันเลยจ้า เดี๋ยวหนูเล็กพาไปเบิ่งปลาเนาะ ปลานะคะ น่าจะใส่การได้แล้ว เบิ่งจากสภาพนะคะ เบิ่งจากสภาพใบตองนะจ๊ะนี่ ไว้ฮ้อน นี่ เดี๋ยวหนูเล็กหาแนวใส่ก่อนพี่น้องคะ นี่นะจ๊ะพี่น้องคะ นี่ มาตามมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องคะ ตามมาดูกันนะจ๊ะ อันนี้ตำแตงของเฮาค่ะพี่น้อง อันนี้ปลานะจ๊ะมาเบิ่งใกล้ๆเลยค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งนะคะ เปิดสู่พี่น้องเบิ่งแล้วว่าน่ากินขนาดใดนะจ๊ะ อ่า ปลาทูหอมห่อใบตองเว้อนี่ห่อใบตองกล้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่น่ากินมากๆเลย ว้าว จังเลยละบะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่เมนูวันนี้ของเราแบบเรียบง่ายค่ะพี่น้องค่ะสองคนผัวเมียจ้าพี่น้องจ้านี่ ปิ้งปลาทูหอมค่ะกับ ตำแตงนะจ๊ะพี่น้องคะผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงก็มากินข้าวกับหนูเล็กกับผู้บ่าวกันเด้อค่ะพี่น้องคะหนูเล็กคนบ้านนากับผู้บ่าวนะคะพี่น้องคะพาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันจ้าตำแตงกับปลาทูหอมค่ะจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูเล็กคนบ้านนาด้วยนะคะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้หนูเล็กกับผู้บ่าวก็ขอตัวลาไปกินข้าวแซ่บๆกับตำแตงกับปลาทูหอมก่อนจ้ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ขอลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะพ้อกันคลิปหน้านะคะ